ท่านผู้ชมฮะมาถึงอีกช่วงหนึ่งบ้างของรายการตีสิบเขามีช่วง
ค่ะ
Hang Out นะฮะ Hang Out เป็น เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เรามีกิจกรรมสนุกสนานพา ท่านผู้ชมและแขกรับเชิญเนี่ยไปทำกิจกรรมนอกบ้าน
ค่ะ
นะฮะ กับแขกรับเชิญมากมายหลายหลายคนด้วยกัน
ใช่ อย่างกิจกรรมข้างนอกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่อะคำถามในช่วงแฮงเอาท์จะเป็นคำถามที่ก็เดือดไม่แพ้ในรายการที่เป็นช่วงสัมภาษณ์ของเรา ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้แพทรวบรวมมาไว้แบบบางส่วน แต่บอกเลยว่าแซ่บมาก
สัก3คนกันแล้วกันนะครับ
ๆค่ะ
จะมีคุณบินคุณไทยนะฮะอันนี้รวมเป็น1คนนะฮะบินไทยรวม1 คนคุณ
ถูกค่ะ คุณมนต์สิทธิ์
มนต์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกคนใครนะ คุณอ่ำอมรินทร์นะฮะคุณอ่ำอมรินทร์ด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นคุณบินกับคุณไทยตอนนั้นมีกรณีเรื่องเงินบริจาค
ที่เขาบอกว่ายอดเกือบ500 ล้านบาท
เราถามตรงๆเลยว่าเงิน422ล้านบาทหายไปไหน
หลายๆคนอยากรู้
แล้วก็คุณบินกับคุณไทยก็ตอบตรงเลยล่ะครับถามตรงตอบตรงส่วนคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยถามว่าอะไรนะ
ค่ะ จริงหรือไม่ที่พี่มนต์สิทธิ์กินเด็ก
โอ้โห กล้าถามขนาดนั้นเลยครับไม่ทราบคุณมนต์สิทธิ์กล้าตอบหรือเปล่าไปชมเลยครับ
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะรู้สึกแบบอู้น่าจะตกใจมากเลยนะว่ามันเข้ามาประมาณ400กว่าล้านเนี่ยแล้วคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ้ยโปร่งใสหรือเปล่าเงินมันไปไหนกันบ้างแล้วมีการเอาไปใช้ยังไง
ครับ ครับ
ครับทั้งหมดที่เข้ามานะฮะเริ่มเลยเนี่ยแล้วก็รวมทั้งหมดที่เราแจกทั้งหมด6จังหวัด6จังหวัด
6 จังหวัด
6จังหวัดที่เราใช้เงินไปทั้งหมด
313 ล้านบาท
313 ล้านบาท6จังหวัด
6 จังหวัด
6จังหวัดนะครับที่เราใช้เงินไปนะครับเรามีหลักฐานมีอะไรทั้งหมด
แล้วคงเหลือเงิน
เสร็จแล้วคงเหลือเงิน100
108 108 ล้าน7 แสนกว่าบาท
700,000 กว่าบาท
โอเคเหลือเท่านั้น
ผมเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เสร็จเรียบร้อยหมดผมบอกว่าเอางี้ดีกว่า การที่เยียวยาเนี่ยรอบ2เนี่ยก็คือขอซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปโภค
โอเค
หม้อหุงข้าว
พัดลม
พัดลมกระติกน้ำร้อนและผ้าห่มนะตอนนั้นมันเริ่มหนาวหนาวมากผมก็สั่งมาเลย
กระติกน้ำร้อน
ทั้งหมด 20,000 ชุด
อืม
20,000 ชุด39 ล้าน
ครับโอเค
เพราะฉะนั้น39 ล้านบาทที่โครงการ2ที่มอบให้กับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
ก็จะเหลืออีก69 ล้าน
มีอีกหนึ่งประเด็นที่เราไม่ถามไม่ได้คุณผู้ชมคะ เพราะว่ามันมีประเด็นที่ชาวเน็ตเขาเมาส์
มีเยอะ
เออ
เรื่องของการเปลือยอกถ่ายรูปกับกลุ่มเด็กหนุ่ม
อ้าว
นี่แหละ
เลี้ยงเด็กกินเด็กจริงหรือ
อ้าว
มีคนถามเยอะที่ว่า
เปล่า อืม
ทำไมต้องเปลือยอกถ่ายรูปกับเด็กหนุ่มๆเพราะว่าวันนั้น
อืม
ไม่ว่าวันไหนแล้วพี่จะพากันไปซาวน่ากับเด็กๆไปซาวน่าคือไปอบความร้อนน่ะ
อ๋อ อ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็ทุกคนก็ถามว่ากินเด็กหรือเปล่ากินเด็กหรือเปล่า
เออ
กินอยู่พาเด็กไปกินข้าวกินปลา
<laughs>
เออ
คือเด็กก็คือไอ้นั่นที่เป็นข่าวด้วยคนนั้นไอ้ฟุก
วันนี้มาด้วยมาด้วยใช่ไหม
ฮะ
มองกล้องเลยก็ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้ม
มองกล้องแล้ว
มันยิ้มเป็น
หน่อ
ก็ยิ้มเลย
หรือเปล่า
ยเ
ฮะ
ไอ้น้องฟุกกับน้องนนท์
ออ
อ๋อ
เขาชื่อนนท์คนนี้ชื่อนนท์ตัวเล็กนี่
อืม
อ่า
แต่ตัวนี้ ไอ้ชื่อฟุก
อ่า
อ๋อนอนกับฟุก
เป็นลูกของที่เขาทำงานอยู่ที่ตึกอินทามรเพชรของพี่แหละ
อ๋
แล้วเขาบอกว่าโอ๊ยเอา
อ๋อ
อ
ไป น้ำแน่เอาไปให้มันได้เงินได้ไอ้ลดภาระคอยแน่อะไรประมาณนี้ไงเป็นภาษาอีสานน่ะ
ก็คือเอาจริงๆก็คือเป็นลูกของลูกน้อง
ใช่ลูกน้องลูกของไม่ใช่ลูกน้องเป็นลูกของคนรู้จักกันอย่างถึงว่าทีมงานเนี่ยเมื่อซี่ก็มีลูกพี่มีลูกชายนี่ดื้อมากนี่เอาไปสั่งสอนหน่อย
อ๋อ วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันกับพี่อ่ำ
ครับ
แบบเรียกว่าหมดเปลือกเลยทีเดียวถึงเรื่องของอดีตที่เรียกว่าใครๆก็รู้จักโด่งดังมากๆ
ครับ
ครับ
แต่สุดท้ายเหมือนติดเหล้าจนเสียงานเสียการแล้วในที่สุดถึงขั้น
อืม ใช่หัวเราะเลย
<laughs>
คนในวงการบางคนไม่กล้าทำงานด้วยเลย
ใช่
เดี๋ยวผมขอให้การในชั้นศาลเลยได้ไหมครับเนี่ย
เอาเลยฮะ
คือเขาเขียนมาให้หนูแบบนี้นะคะหนูก็เลยแบบว่าต้องพูด
โอ้โห
เออ
นิดนึง
ไอ้ที่ว่าติดเหล้าเนี่ยไม่ได้ติดนะครับผมแต่
อะไรฮะ
อืม
คือเป็นคนที่ดื่มทุกวันแค่นั้นเองครับผม
อืม
นั้นเขาเรียกว่าติดฮะ
ไม่ติดครับผมแต่ไม่ดื่มก็ได้แต่จะหาเรื่องดื่มครับผม
การที่เป็นแบบนั้นอ่ะมันทำให้ถึงขั้นเสียงานเสียการ
อืม
มัน
มันประมาณไหนคะพี่อ่ำ
อืม
บางทีไปไม่ไหว
ไม่ตื่น
บางทีก็ไม่ตื่นดับไปซะดื้อๆอย่างนั้นบางทีก็ไปแล้วก็ทำงานไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรเลยพองานเสียพอเริ่มมีบิดเบี้ยวจากการทำงานไม่มีประสิทธิภาพก็
อืม สิฮะ ใช่
คนก็เริ่มตอนแรกก็มีความระแวงในการที่จะเรียกไปใช้งานแล้ว
ถ้าเกิดเป็นคนเก่าถ้านัด 9:30
9 โมงเหรอ ผมว่าเลทสุดบ่าย 3
โอ้ my god
จริงปะเนี่ย
<laughs> บาง
เฮ้ยไม่ได้นะ
พี่เคยเป็นถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ทียกกองเลย
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
จริง จริง
6 ชั่วโมงเลยเหรอ
พินาศพินาศ
อุ้ย
ก็คือคน
เชื่อ
พี่
ไม่ตื่นนั่นแหละถูกไหม
เขาเรียกเมื่อก่อนเขาเรียกอ่ำอำมหิต
อำ จริงหรือไม่ครับที่พี่อ่ำอมรินทร์เนี่ยสร้างภาพ
ก็จริงครับผม
จริง
ยอมรับว่าจริง
ยังไงคะ
ก็คือไอ้ชีวิตที่ผ่านมาผมมันเหลวแหลกมาก
หมดความน่าเชื่อถือ
หมดความน่าเชื่อถือในสังคมไปนะครับผมจากการทำงานก็แล้วแต่จากสถานภาพที่เปลี่ยนไปก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับผมเราจะกลับมาได้ยังไง
อืม ครับ
เราก็ต้องบอกเขาไปเป่าประกาศให้ใครได้รู้
อืม
นอกจากใน Facebook ของตัวเองก่อน
โอ้โห ตรงทุกดอก
ใช่
ค่ะ
โดยเฉพาะ คุณแดนนี่กับคุณดาวนะฮะ ว่าเราแรงแล้วเหมือนว่าเขาจะแรงกว่าเราไหม
เขาถามตรงเลย
ตรงมาก
อย่างของพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ย
อืม
ก็คือมันเป็นอะไรที่เคลียร์เลย และอย่างเงินที่เหลืออีก60กว่าล้านเนี่ยแพทว่าก็ได้ช่วยได้ใช้ช่วงนี้แหละ
ครับ
ช่วงน้ำท่วมหนักช่วงนี้ก็ยังได้ใช้เงินก้อนนั้นอยู่
อืม
ซึ่งมันก็โอเคนะคะ
โอเค